ความลับที่ถูกเก็บไว้นานกว่า 100 ปีในหอคอยโบราณ ในหอคอยโบราณแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าลึกที่แทบไม่มีใครรู้จัก มีเรื่องเล่าขานกันมาว่า ภายในนั้นซ่อนความลับบางอย่าง ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยนานนับศตวรรษ ชาวบ้านในพื้นที่มักพูดกันว่า ใครก็ตามที่พยายามเข้าไปในหอคอยแห่งนี้ มักจะพบกับโชคร้ายแปลกๆ ที่ไร้คำอธิบาย ตำนานหอคอยตามบันทึกโบราณ หอคอยแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 18 โดยกลุ่มชนชั้นสูงลึกลับที่เรียกตัวเองว่า ภราดรแห่งรัตติกาล Brotherhood of the Night พวกเขาเชื่อว่าหอคอยแห่งนี้ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และมิติที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังหอคอย เต็มไปด้วยความลับเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ การเมือง และศาสนา ผู้ที่เคยเข้าใกล้หอคอย ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ ล่องลอยออกมาจากภายใน เหมือนเสียงคนพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ การค้นพบครั้งใหญ่ ในปี 2022 กลุ่มนักประวัติศาสตร์ และนักสำรวจได้เข้าไปในหอคอย เพื่อค้นหาความลับที่ถูกเล่าขานมานานหลายชั่วอายุคน หลังจากหลายวันของการสำรวจ พวกเขาพบห้องลับซ่อนอยู่ หลังบันไดหินที่ทรุดโทรม ในห้องนั้น มีหีบเหล็กโบราณที่เต็มไปด้วยเอกสาร และวัตถุประหลาด เช่น สมุดบันทึกที่เขียนด้วยรหัสลับ เชื่อว่าเป็นสูตรการทดลองที่ก้าวหน้ากว่ายุคของมัน จี้หินสีดำแปลกตาที่มีพลังแม่เหล็กมหาศาล ซึ่งยังไม่สามารถอธิบายได้ว่ามาจากที่ใด ภาพวาดดาวและแผนที่ดาราศาสตร์ที่ดูเหมือนจะชี้ไปยังตำแหน่งในอวกาศ ซึ่งไม่มีในบันทึกปัจจุบัน ความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ หนึ่งในสมุดบันทึกที่ถูกถอดรหัสได้บางส่วน เปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญในอดีต เช่น การปฏิวัติฝรั่งเศส มีข้อมูลลับที่ชี้ว่าภราดรแห่งรัตติกาลอาจอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวทางการเมือง การค้นพบพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า มีสูตรและบันทึกการทดลอง ที่คล้ายกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์อย่างนิโคลา เทสลาทำในยุคต่อมา คำถามที่ยังไม่มีคำตอบ แม้จะค้นพบสิ่งล้ำค่าในหอคอยนี้ แต่ความลับบางอย่างยังคงเป็นปริศนา เช่น ใครเป็นผู้เขียนสมุดบันทึกนี้ พลังงานลึกลับจากจี้หินสีดำเกี่ยวข้องกับอะไร ทำไมถึงมีบันทึกเกี่ยวกับดวงดาวที่ยังไม่มีใครสำรวจ จุดจบที่น่าขนลุก หลังจากการค้นพบ ทีมสำรวจหลายคนเริ่มเผชิญเหตุการณ์ประหลาด เช่น อาการป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือฝันร้ายเกี่ยวกับเสียงกระซิบในหอคอย มีคนหนึ่งพูดไว้ว่า ความลับบางอย่างไม่ควรถูกเปิดเผย บางทีหอคอยนี้อาจถูกสร้างมาเพื่อเก็บมันไว้จากโลกภายนอกตลอดไป